กาบกล้วยมันดี
นี่ ลงไปเลย ลงไป
ได
เบ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ย เพิ่น
ในการโยน
เอา เจอห้องน้ำพุนี้ห้องห้องต้องพี่
แข็งแรงแต่วะ
ห้องน้ำพี่น้อง
โชดีลา
ห้องมันมาเออเอา
หัวหน้าโชดีลา
อ้าว
เบิด
เอาเสื้อเลย
ป้าเข้าไปโลด
อืม
น่านพอดี หูน่านหู นี่ยินฟิล์มว่าฟิล์ม
ห้อง
บัง
เรียบร้อย บั้งที่หนึ่ง บั้งที่สองครับวันนี้ก็จะจุดต่อกันไป เรื่อยๆนะครับ ช่างบอมกับช่างปี้ก็ กำลังเตรียมอีกหนึ่งบั้งนะครับตอนนี้เป็นบั้งของบล็อก จำนวนสามบั้ง
โอ้มุนได้เลยวะ
ฝั่ง หมุนซ้ายอยู่บ่
หมุน ตามเข็มเบิด
หมุนตามเข็ม
ตามเข็มเบิด
เออเอาเอามันจะไปหมุนกลับ
แล้วเราจะต่อ
เอาก็เอาตามเขาถนัดเนาะหูมันจะไป ฝืนเข็มมันนั้น มันพุทธนัดที่ซ้ายมันน้อยคน
ครับเราก็จะจุด ต่อต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ
การจะเข้าไอ้จุดอะไร
เอาเด้อ เอาเด้อ ตาม
เออ ปัง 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 ปังนี่
โอ้ยบอลมันลืมแก้นั้นเลย เอาเลยเอา
ดังแล้วบ่
หันหันจะเจอเด้อหันให้มันจะเจอ มันมีจะเถียง เออเอา
บังกูไปทาง โอ้หมอทิพ เข้ากวนหมวกครับ ห่วย ก็เหลือ บังมันกลางอยู่บ่บังแรง บางแรกกลางบางบางหน้าบางบางหน้ามีบ่
ที่อยู่บ้าน